โซนิค นนทบุรีเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ เจ้าของรถรับชมการเปลี่ยนแปลงรถของท่าน หลังจากที่ท่านส่งรถของท่านมาให้ผม แล้วมาดูกันว่ารถของท่านมีความเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนนะครับ เริ่มต้นเดิมทีเนี่ย ตอนที่ผมรับรถมาเนี่ย <coughs> โครงรถมันเป็นสีเขียว หน้าต่ำหลังสั้นนะครับ บอดี้คนละอย่างนะครับ หลังจากทำเสร็จปุ๊บนะครับเนาะผมยัดโช้คหน้าของ KLX 230 จัดระดับนะครับทรงรถท่านใหม่ สวิงอาร์ม การแฮนด์ดามโครงนะครับ แล้วก็ทำการไล่ระบบเครื่องยนต์ท่านใหม่ ลงสติ๊กเกอร์ใหม่นะครับ โจนรถของท่านณเวลานี้มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ลองกลับไปดูนะครับว่า ตอนที่ท่านส่งรถมาให้ผมครั้งแรก กับณเวลานี้ มันเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ ที่ทำร่วมกับโซนิค นนทบุรี เจ้าของรถเตรียมตัวขึ้นเชียงใหม่ครับผม